สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้น้องบิเดียจะมาทำอะไรคะ
ทำอันนี้ของ
บิเดียจะมารีวิวขนมค่ะ
รีวิวขนม
อันนี้ชื่อขนมอะไรคะ
อันนี้คือชื่อขนม เอ่อ
Stroop อะไรคะ
ตะโกดัส
Stroopwafel
ตะโกบาโฟ
นี่เป็นขนมของประเทศอะไรเนาะ
ประเทศเอ่อเอ่อประเทศเนเธอร์แลนด์
เอาประเทศเนเธอร์แลนด์ ใครซื้อมาให้คะ
เอ่อมาม่า
มาม่าหรือป๊าป๊าคะ
มาม่าใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ป๊าป๊าซื้อมาให้ค่ะ
ไม่ใช่เกิด ป๊าป๊าโรเบิร์ต
เออป๊าป๊าโรเบิร์ตซื้อมาให้ค่ะ อันนี้มันเป็นรสชาติยังไงคะ
รสชาติไม่รู้
มันหวานหรือมันเปรี้ยวลูก
นะ
อร่อยไหมหอมไหมคะ
อืมใช่
อะลองชิมไหมคะ
ใช่
อืมวันนี้เป็นขนม เออ ขนมของเนเธอร์แลนด์
อืม
โอ้โห อร่อยมากค่ะ เออวันนี้เลิกเรียนมาหิวข้าวค่ะ เออพอดีป๊าป๊าซื้อไอ้ขนมมาให้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เออป๊าป๊าโรเบิร์ตซื้อขนมมาให้ค่ะ กิ๊บก็เลยลองให้นาง ลองรีวิวขนมก่อนว่าจะรอดหรือเปล่า <laughs> เออเป็นยังไงคะรสชาติหวานไหมคะ หวานหรือเปรี้ยวคะ
เอ
อร่อยไหม
อหวาน
หวานนะคะ อันนี้เรียกว่าขนม stroopwafel ค่ะ เป็นขนมของประเทศเนเธอร์แลนด์ ทำจากแผ่นแป้งกลมๆค่ะเนาะสอดไส้กับน้ำเชื่อมข้นค่ะ น้ำเชื่อมแบบข้นหนืดเลยค่ะ เหมือนน้ำตาลเคี่ยวนะคะ เป็นขนมที่นิยมทานกันมากเลยค่ะ ที่เนเธอร์แลนด์ใช่ไหมคะ หืม
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เอากี่ชิ้นคะ วันนี้ให้กินแค่สามชิ้นนะคะ สามก็พอ นี่ค่ะ เป็นแผ่นเล็กๆไอ้ น้องบิเดียก็ชอบใช่ไหมคะ ก็จะทานกับอะไรคะ กับอะไรคะ น้ำชา อชอบพากันกินกับน้ำชาค่ะช่วงบ่ายๆค่ะเนาะ
น้ำชา
เป็นยังไงไปโรงเรียนวันนี้บอกคุณลุงคุณป้า เอฟ ซี สิ คุณครูคุณครูใครวันนี้ คุณครูชื่ออะไรวันนี้
กูด้วย
เออคุณครูนันดาไปไหนไม่รู้ค่ะ คุณครูประจำชั้นไปที่ไหนคะ
มิสเตอร์เบล ยุคนั้นดะ เขาเป็นมิสเตอร์เบลยุค
อ๋อไปที่กลุ่มสามเหรอคะ ไปกลุ่มที่สามไปช่วยสอนใช่ไหมคะ
เออใช่ รูปตรี
อ๋อกลุ่มดีเหรอคะ
มา
เออแล้วพรุ่งนี้คุณครูคนไหนจะมาสอนน้องคะ
อืม
คุณครูคนไหนจะมาสอนน้องไปเดีย
ใจกูด้วย
อะไรนะลูก
Nou, ik heb juf Metje ook gezien.
Juf อะไรนะ
Juf Metje.
Juf เมเชียคุณครูเมเชียเหรอคะ juf แปลว่าคุณครูค่ะที่นี่ อืม คุณครูประจำชั้นของน้องบิเดียไปสอนที่
มา
middelbare เหรอลูก
มาม่าปวดฉี่
ออกมาปวดฉี่โอ้รีวิวอะไรปวดฉี่
น้องไม่ปวดฉี่
<laughs> รีวิวขนมอยู่ปวดฉี่
Ah!
เอาหกแล้วไม่เป็นไรขึ้นมา เอาสามชิ้นพอนะลูกนะชิ้นเล็กๆก็พอ ค่ะ
Ik vind vier lekker.
โอ้โหเอาสี่ชิ้นเลยมันหวานมันจะเป็นเบาหวานน้ำตาล
No soep warm en zo.
ชอบหวานแล้วก็เค็มไม่ดีไม่ดีมันกินซอสเยอะมันจะเป็นโรคไตนะมันจะได้ไปฟอกไตเด้
ป้าอยากหิวน้ำ
เอาหิวน้ำอีกแล้วค่ะน้ำน้องไปไหนคะเออนี่น้ำมาจากโรงเรียนค่ะ
น้ำมาจากโรงเรียน
ดื่มน้ำก็ไม่หมดที่โรงเรียนหนูต้องดื่มน้ำเยอะๆนะบิเดียเนาะ ตอนนี้น้องบิเดียกี่ขวบแล้วคะ อุ้ยห้าขวบแล้วเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
ใช่
ตอนนี้นางบอกว่านางหกขวบค่ะเพราะว่าตัวโตกว่าเพื่อนในห้อง <laughs> สูงมากเลยค่ะบิเดีย ตอนนี้สี่ขวบค่ะปีหน้าถึงจะห้าขวบ เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็โตแล้วค่ะทุกคน <laughs> กว่าจะโตได้เนาะบิเดียเนาะ
Maar ik wil een bord hebben.
อะไรนะลูก
Ik wil een bord hebben.
ภาษาไทยพูดว่ายังไงเอิญบอส คืออะไรบอสภาษาไทยพูดว่ายังไง หึ ภาษาไทยบอสแปลว่าอะไรลูก หึไปเอาซิมันคืออะไร เขาเรียกว่าอะไรบอสภาษาไทยเรียกว่าอะไรถ้วยหรือจาน
จาน
เออจานถูกต้องค่ะ ถ้าน้องอยากเอาจานน้องก็ไป
ลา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 มาฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลคุกกี้สมาฮัลโหลคุกกี้
ฮัลโหลคุกกี้ เออเอาเอา
บิมบีบิ
เอาให้คุณลุงคุณป้า เอฟ ซี ทานหน่อยค่ะเอาป้อนผ่านทางโทรศัพท์ได้ไหม
อ่า
<laughs> เอา
อ่าฮะ
อ๋อ
อ๋อป้นมามา
อ่ะต้องอ้ำก่อน
มาอ้ำ
<laughs> ขอบคุณค่ะอืม stroopwafel ค่ะนี่เป็นของฝากก็ได้ค่ะกลับไทยเนาะ ซื้อไปฝากตากับยายอยู่ค่ะแม่กับพ่อค่ะ
เราก็
อันแรกๆเนาะบิเดียซื้อไปฝากตากับยายไหม
อืมอืม
แต่ช่วงกลับสงกรานต์ไม่ซื้อค่ะมันละลายค่ะทุกคนน้ำตาลนี่เหนียวมากเลยค่ะเนี่ยหอมค่ะหอมอร่อยมากเลย อ่า
อืม
กินกับชากาแฟนี่เล็กเกิดเลยใช่ไหมคะอร่อยมากเลย กี่ชิ้นละกินไปกี่ชิ้นละ หนูกินไปกี่ชิ้น
One, two, three, four.
สองหรือสามเมื่อกี้เนี่ย สามยังสามพอแล้วลุงนะ อื
Four?
ม four
I like four.
I like four แล้ว
I four. มาม่าน้องได้สี่กว่าไปได้มักสี่
อ๋อบิเดียสี่ขวบแล้วให้บิเดียกินสี่ชิ้น เอาวันนี้ให้กินสี่ชิ้นอ่ะรีวิวดีๆรีวิวอ่ะไอ้ขนมของฝากคนดัชค่ะนี่ซื้อไปฝากพ่อกับแม่ครอบครัวของเราก็ได้ค่ะเนี่ย หอมอร่อยค่ะอืม ใช่ไหมบิเดีย อะไรนะ ป๊าป๊าไปไหนวันนี้ป๊าป๊า
ไปกินโดนัททำงานกินกับโรสกับฟราวฮัมฮัมฮัม
อ๋อป๊าป๊าไปกินขนมปัง แล้วก็อะไรนะ
โดนัท
โดนัทด้วย
ไม่ ครับอยู่
อ๋อพูดเล่นเอาแล้วน้องบิเดียชอบกินโดนัทไหม ชอบไหมครับไปซื้อที่ไหนโดนัทซื้อที่ไหน ซื้อที่ร้านไหน
จุมบู ยุมบู
ยุมโบเออแพงอยู่นะบิเดีย อ๋อเต้นแล้วค่ะทีนี้ อิ่มหรือยังอิ่มหรือยังสี่ชิ้นหรือยัง สี่ชิ้นหรือยังคะ วันนี้อากาศก็อึมครึมมืดมากเลยค่ะวันนี้หนาวหนาวค่ะทุกคนสององศาค่ะวันนี้ ประเทศไทยก็โอ้โหน้ำท่วมหนักเลยค่ะเนาะ ภาคใต้ของเรา กิฟก็ติดตามข่าวตลอดเลยค่ะโอ้โหเห็นแล้วสงสารมากเลยค่ะเนาะ ก็ภาวนาให้ทุกคนปลอดภัยค่ะจากเอ่ออุทกภัยครั้งนี้ใหญ่มากเลย ไม่เคยเห็นน้ำท่วมอะไรเฉียบพลันอย่างเร็วขนาดนี้เลยค่ะ วันนี้ป๊าป๊าโรเบิร์ตไปทำงานค่ะ มีได้ครบสี่ชิ้นหรือยังเนี่ย อันนี้อะไรได้มาจากไหนคะเนี่ยอ่ะรีวิวของเล่นหน่อยค่ะอันนี้คืออะไรคะ <laughs> อันนี้ไปเล่นที่บ้านบอลมาค่ะ เขาแถมมาให้เด็กกับไอ้กล่องอาหารค่ะเราสั่งอาหารมา มีเดียก็เอามาเล่นด้วย เอาพรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนต่อค่ะพรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนตามปกติใช่ไหมคะ พรุ่งนี้วันพุธ พรุ่งนี้วันพุธป๊าป๊าไปส่งแล้วก็ไปรับค่ะ
ให้ไปรับ
ป๊าป๊าไปรับน้องที่โรงเรียนโอเคไหม กิฟก็ไปทำงานหม่าม้าไปทำงานป๊าป๊าไปส่งไปรับค่ะวันพุธ is ป๊าป๊าด่า
ไม่ให้แต่มาม่า niet lang werken.
โอ้ไม่ให้ป๊ามาม่าทำงานนานให้ทำกี่ชั่วโมง
Eén minuutje.
ให้ทำหนึ่งนาทีแล้วมันจะตังค์ที่ไหน
เสียใจ
เป็นยังไงถึงขาดเสียดายไหมไหนขอดูหน่อยมันจะซ่อมได้ไหม
อืม
โอ้โหเมื่อกี้นางนี่ดึงไปค่ะทีนี้ขาดเลย โอ้เดี๋ยวค่อยไปต่อเอากาวติดได้ไหมนี่ มันจะเอากาวติดได้ไหมลูก
ของป๊าป๊าโรเบิร์ตโอเคไหม
เออหนูให้ป๊าป๊าโรเบิร์ตติดให้โอเคไหม
โอเค
อืมเดี๋ยวให้ป๊าป๊ากลับมาไป <laughs> มันจะติดได้เหรอวิดีโอมันเป็นแบบนี้ติดไม่ได้หรอกค่ะ โอ้น่าเสียดายจังเลย นางชอบเล่นมากเลยค่ะดึงอยู่ทั้งวันเนี่ยอืม พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนต่อค่ะวันพุธพฤหัสศุกร์ไปห้าวันเลย บิเดียตอนนี้บิเดียพูดภาษาดัตช์เก่งหรือยังคะที่ในห้อง
ไม่บิดาไม่บิดาอยากอยู่ประเทศไทยกับหมอมันไม่ ไม่อยากอยู่เนเธอร์แลนด์กับป๊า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 มาให้ไปเนเธอร์แลนด์ว่ามาฟราว en บิดา บิดาบิดา Bidia mevrouw Joon en papa gaat alleen bij uh, Nederland wonen. En papa mag gewoon broodje eten.
โอ้อยากไปอยู่ประเทศไทยกับมัมหมาให้ป๊าป๊ากินขนมให้ป๊าป๊าอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์คนเดียวกินขนมปังเราไปกินข้าวอยู่ที่ประเทศไทยเหรอ
ใช่
เสียดาย
ไม่ได้ยังไม่ต้องพูดหมู่
โอ้เหนื่อยแล้วค่ะนางเสียใจกับของเล่นของนางค่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมาม่าจะไปต่อให้ก็ได้ลูกต่อไหม ห่วงห่วงของเล่นค่ะของเล่นนี่ชอบเสียดายใช่ไหมลูก
มาม่าน้องอยากกดมาม่า
โอ้เอา bye bye คุณลุงคุณป้า เอฟ ซี ก่อนลูก
ไม่ไป
bye bye ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามน้องบิเดียนะคะ พูดสิคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามน้องบิเดีย
ฮัลโหล
ส่องกล้องแล้ว
มาทำเป็นแบบนี้ได้ไหม
ทำได้มันเหมือนเป็นแว่นตาเหมือนกล้องส่องทางไกล
<coughs> ไม่เป็นแบบนี้รู้อยากไกลก็ How you this fast นั้น
อ่า
เออโอเค
โอเคน้อง bye bye ก่อนค่ะ bye bye ส่งจุ๊บสวยๆเลยจุ๊บขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวยๆก่อน
บายบาย ขอบคุณ สวัสดีค่ะ
อ่าโอเคค่ะ